โอ๊ย พี่เพชรเมื่อไหร่จะมาเนี่ย มัวทำอะไรอยู่คะ
ถ่ายแล้วเหรอ
เขาเปิดกันไปชั่วโมงนึงแล้วค่ะ
เปิดยัง
โอ๊ย
กดแล้วเหรอ
ตายแล้วกดแล้ว เปิดมาชั่วโมงนึงแล้วค่ะเราอยู่ที่ไหนคะพี่เพชรคะ
เราอยู่กันที่ ที่ไหน
เราอยู่กันที่
ก็เล่นบ้างนะบ้างเพราะว่าเทปอื่นๆเราโยนมันก็ต้องตอบไม่ได้แล้วก็โยนบ้างอะไรบ้างใช่
เอาบ้างเหรอเราอยู่กันที่มาดามแหม่มเนี่ยค่ะเป็น
เป็นร้านอาหารอีสานนะคะเปิดเพิ่งเปิดต้องบอกว่าเพิ่งเปิดสดๆ
อืม เพิ่งเปิดเลย
เพราะว่า
สิบสองอ่ะ
ประมาณแต่แต่วันที่เราถ่ายทำอ่ายี่สิบสิงหานะคะทุกคน
เปิดวันที่สิบสองสิงหา
เขาเปิดสิบสองสิงหาวันแม่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เวลาผ่านมาก็ห้าวันเท่านั้นซึ่งอาหารเขาจะเน้นเป็นอีสานนะคะโดยแท้ๆเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าส้มตำนะคะอ่าแจ่วฮ้อนเนาะแล้วก็พวกแกงเปิดหรืออาหารอีสานแบบแท้ๆอ่ะนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืมแท้ๆเลยอืม
แล้วก็ เรามีการบุกครัวด้วยที่นี่นะคะ
บุกครัวเนี่ยค่ะ
ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยสำหรับมาดามแหม่มที่
ที่ไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว
มาทำกันไปแล้ว
ที่เออที่ให้เราได้บุกครัวไปดูวิธีการทำนะคะสดๆ
ไปดู อืม
แล้วก็ครัวสะอาดนะคะต้องบอกทุกคนต้องบอกก่อนว่าครัวสะอาดมากนะคะ
สะอาดมากอืม ค่ะ
ครัวสะอาดแล้วก็อาหารนะคะกลิ่นเขาจะมีความหอม
อืม
แล้วก็แน่นอนว่ารสชาติเดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่รายการนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนรับชมคลิปของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปไปด้านในดีกว่าเนาะ
ไปเราไปดูกันดีกว่าค่ะไป
ดอกไม้นี้สวยจังเลยเนาะ
โอ้เห็นไหมล่ะ
ถึงแล้วนี่ไงมามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนี้
ไหนนี่พามาที่ไหนนี่
นี่ ฝั่งนี้ค่ะนู่นค่ะ ไม่ใช่หมานี่อยู่ฝั่งนี้ค่ะไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เอาไม่ใช่หรอถึงแล้ว
อยู่ไหมคะมาดามแอม
อันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเจริญสุขคอมพลัสเรามีจำหน่ายด้วยนะคะทุกคนสินค้าสวยมาก
มีนะคะทรงนี้เลยนะคะอืม
นี่นะทุกคนคะสวยๆเลยเห็นไหมนี่ค่ะ
อืม ใช่ มีหมดนะคะสามารถซื้อได้เลยนะคุณพี่จ๋าเออมาเรามาดูข้างใน
เออ มามามา มา ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช
เอานั่งไหน
่ มาแล้วค่ะ ยังอยู่ไหมจ๊ะ
เบื่อว่ะ
โอ้ยอะไรเป็นอะไรเบื่ออะไร
เบื่อนะมันไม่มีพลังงานทำงานเลยวันนี้น่ะ
โอ้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยทำยังไงดีเนี่ย
โอ้ตายเลย ก็ต้องกินของแซ่บๆนี่ไง
แซ่บจริงหรือเปล่า
นี่แซ่บจริงนี่เนี่ยมาดูเมนูเลยของเปิดตัวอย่างนุ่มนวลแซ่บจริงไหมทำไมพี่เขาบอกเปิดตัวอย่างนุ่มนวล
ไม่รู้สิแบบนุ่มๆหรือเปล่าเหมาะสำหรับผู้หญิงนุ่มนวลอย่างเรา
เออ เออใช่ลองดูซิเขามีเมนูอะไรบ้างเยอะไหมอุ้ยเยอะมาก
เยอะมาก
ต้มยำทะเลผัดหมี่ต้มจืดหมูเฟรนช์ฟราย
อ๋อ
เออเยอะด้านหลังมีไหม
เปิดฟองนี้
อ๋อผัดเปรี้ยวหวานเยอะมากเออเมนูร้านมาดามแหม่มนะคะเขามีให้เลือกเยอะมาก
ใช่แล้ว
เออไงถามพี่เอาไหมว่าไหนแนะนำ
แล้วเราจะกินอะไรทีนี้จะมาจะสั่งอะไรทุกอย่างมันก็กินไม่หมดหรอก
ก็เดี๋ยวให้พี่เขามาแนะนำให้เอาพี่เจ้าของร้านไงพี่แหม่มคะเดี๋ยวพี่แหม่ม
ใครล่ะ เอาเรียกมาสิ
อยากให้พี่แหม่มแนะนำหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะพี่แหม่มอ่ะถือไม้ให้
ค่ะ
แนะนำให้หน่อยนะคะพี่แหม่มว่ามีเมนูไหนเป็นเมนูแนะนำบ้าง
สวัสดีค่ะ อ๋อทางร้านก็จะแนะนำพิเศษเลยค่ะเป็นเมนูแจ่วฮ้อนนะคะแจ่วฮ้อนน้ำจิ้มรสเด็ดมาก
ค่ะ แจ่วฮอน ค่ะอืมแจ่วฮอน
ค่ะแล้วก็มีตำเส้นเล็กค่ะตำเส้นเล็กปลาร้านัวๆ
ตำเส้นเล็ก นัวนัว
เผ็ดเผ็ดนี่ตื่นเลย
อืม
โอ้ยตายแล้วตื่นแน่
ตื่นเลยใช่ไหมเออจะได้มี energy หน่อยโอ้ยซึม
พี่แหม่มเห็นว่าคือซึมไง
ใช่
เศร้า
เออ
แล้วก็ ต่อด้วยซดน้ำแกงเปิดร้อนๆหอมๆหอมปลาร้าอะไรอย่างนี้ก็จะมีแรงชื่นใจนะคะแล้วก็
ยังไงต่อ แกงเปอร์ อ๋อ ใช่ไหมอืม
ต่อด้วย ยำผักกูดหมู
อื
ยำผัก
สับ
ม
ค่ะโอเค
พี่แหม่มคะแกงเปิดนี่มันคืออะไรมันชื่อเปิดแกงเปิด
แกงเปิดนี่ก็คือว่าเหมือนแกงเปื้อนก็ไม่ใช่นะคะจะจะเอาผักผักแล้วก็หน่อไม้มารวมกันแล้วก็มีพริกมี
เออ
อ่าคือมัน
ผัก ผักหลายๆอย่างมารวมกันมันก็จะเรียกแกงเปิด
รวมรวมเขาเลยเรียกว่าเปิด อ๋ออย่างนี้
อืม
ใช่ค่ะ
นี่เอง
แล้วก็มีกลิ่นหอมกลิ่นอายของอีสาน
โอ อืมยังไงต้องให้พี่แหม่มทำและเสิร์ฟเราแล้วแหละเออเดี๋ยวเรารอ
เออใช่ต้องเอามาเสิร์ฟแล้วจะได้มี energy หน่อยเนี่ย
โอเคค่ะขอบคุณพี่แหม่มนะคะเดี๋ยวรอพี่แหม่มมาเสิร์ฟนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรารอเมนูมานะคะสักครู่หนึ่งนะคะแล้วติดไมค์โชว์
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งเอาช็อตนี้นะ ติดไมค์
เอาหมดฉันบอกเลยฉันคนตัดอยู่กับฉันฉันบอก
เอา แย่มากโอเคเดี๋ยว
ฉันบอกมาเลย
เดี๋ยวพี่เขามาเสิร์ฟนะคะเดี๋ยวเรารอก่อนว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าแนะนำมีอะไรเนาะแจ่วฮอนเป็นหลัก
มีแจ่วฮอนเป็นหลักเลยก็คือถ้ามาที่มาดามแหม่มเนี่ยนะคะก็จะต้องสั่งก็คือแจ่วฮอนนะคะ
อืม อืม แจ่วฮอน แกงเปิด
อ่าแกงเปรอะเนาะตำเส้นเล็ก
เอออะไร ตับเส้นเล็กยำผักกูดโอเค
ยำผักกูดนี่นะคะสี่เมนูนะคะ signature ที่ต้องสั่งนะไฮไลท์เลยทุกคนพิกัดของเขาแจ้งก่อนนะคะพิกัดอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าร้านอาหารตะวันงามนะคะทุกคนจ๋าอยู่อำเภอนางรองนะคะถนนนางรองชำนิซึ่งที่นี่เป็นตึกสีขาวตรงนี้นะคะห้องแถวตรงนี้นะคะทุกคนเพิ่งเปิดได้แค่ห้าวันเท่านั้นนะคะสำหรับวันวันมาถ่ายทำของเรานะ
สี่เมนูไฮไลท์ อ่า ค่ะ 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 อืม อืมแต่วันที่เราลงก็น่าจะประมาณหลายอาทิตย์แล้วแหละสองอาทิตย์เนาะ
อ่าวันที่ลงน่าจะช่วงน่าจะไปทบเป็นของกันยาเลยประมาณนั้น
อ่าน่าจะอีกประมาณสองอาทิตย์จะได้ดูกันเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวรอเมนูที่เขามาเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ใช่แล้ว
มา อ๋อส้มตำเส้นเล็กเริ่มอะไรก่อนดีล่ะชิมก่อนไหม
เริ่มเลย ชิมเลย
อ่ะเราชิมอะไรก่อน
อ่าขออนุญาตนะทุกคนเราจะชิมนี่เลยหมูดิบอ่าไม่ใช่เนาะ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่เอาที่เขาสุกสิอันนี้ก็ได้เกงเปิดไหมล่ะ
ไม่ กินแกงเปิดก่อนแล้วกัน
อ่ะมาชิมก่อนนะ
ชอบกินมากเลยนะแกงเปิด
เปิด รอฉันไม่คุ้นชื่อไม่เคยกิน
จริงเป็นอาหารอีสานด้วยแบบอืม
อ๋อเหรอ อืม เหมือนไอ้นี่ปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่สุดค่ะ
เขาเรียกอะไรแกงเห็ดเหรอ
ถูกต้องค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะมีความอีสานเพราะว่าเขาใส่ตัวปลาร้าลงไป
ใช่อุ้ยอร่อยมากขอบคุณค่ะ
แล้วขอปีกปีกไก่ทอดหนึ่งนะคะ
มีไหมคะโอเคค่ะ
มีไหม ค่ะ นี่นะ
อืม เลิศเลยไหม ชิมสิ อืมอร่อยมาก
แอมข้าวสักหนึ่ง
แกงเปิดอร่อยมากอ่ะ
อร่อยเนาะ
อืม
มันแบบว่าร้อนๆไงคุณ
ใช่
ตื่นเลยอ่ะ
อืม โอ้โห เป็นร้านที่แนะนำจริงๆว่าอร่อยมากด้วยความที่พวกเราอ่ะตะลุยกินพวกอาหารอีสานเยอะเรา
โอ้ ใช่ จะพูดกันอยู่ตลอดว่า
อืมพูดกันอยู่ตลอดว่า
อาหารอีสานนี่คือ
เราเซียนมาก
เซียนจริงๆค่ะ
อืม อร่อยจริงอันนี้ก็อร่อยมากเรา move on ไปเมนูอื่นหน่อยไหม ไปเมนูอื่นต่อไหม
มาไม่ต้องอื่นต่อ
อ่ะนู่นก่อนไป
ยำผักกูดเหรอ
มาให้ผู้ชมดูก่อน มันคือยำผักกูดนะคะ
ใส่กุ้งแบบเนาะ
อืมเอาไปคนละตัวลองคนละตัว
อ่าแอมแอม อย่างนี้เลย
โอเคต้องผักกูดด้วยนะทุกคนโอเคอ่ะ
ที่เขาบอกว่าผักกูดมีอะไรนะวิตามินเหรอ
วิตามิน ชิมสิ
เค็มผักกูดอ่ะ
อืม
คำใหญ่ๆเลยนะดูเด
อืม อืม บอกว่าเป็นผักก็จริงแต่ว่าอร่อยมาก
อืม
อืมอร่อยเนาะ
กรอบมาก
เออคือผักอ่ะไม่ใช่ว่าจะขมจะอะไรนะคืออร่อยอ่ะเข้ากับน้ำยำเขาอืม
อืมกรอบมากเลยอ่ะ แล้วมันแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเปรี้ยว
อืม
อืมพอดี
พอดี
มันแบบ
มันกลมกล่อมลงตัว
เออ
อืม
แล้วความกรอบของผักนะคะอร่อยมากทุกคนแอมกับข้าวนะ
อืม อืม
อืม กรอบมาก
อืม
กุ้งแบบ กุ้งตัวใหญ่มาก
อืม อืม
อย่างนี้เลยค่ะ กุ้งแบบ
ตัวใหญ่มากสดสะอาดอืม
อ๋อ รู้เลยว่าสด
อืม
เพราะว่ากินกันมาบ่อย พักสองเหรอ
กุ้ง อืม กุ้งเนื้อเด้งเลยอ่ะสดมาก ผักกูดอร่อยมากกรอบแบบ
กรอบเลย
อืม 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 รสเลยล่ะ
เลิศเลย
อืมเป็นเมนู
อ่ะเดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บหนึ่งอ่ะมาตามเส้นเล็ก
รอก่อน อืม ยกให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะตำเส้นเล็ก
อร่อยมาก
อันนี้คือน่ากินสุดๆอะตำเส้นเล็กคือแบบโอ้โห
เนาะ แล้วยิ่งช่วงไปบุกครัวมาคือแบบ
อืม จริงน้ำลายแตกมากตอนไปบุกครัว
ใช่
รสมาก
มา
นะเดี๋ยวพี่สาว
แซ่บๆเลย แอมกับผักดิบมาเลิศๆนะคะทุกคน อ่ามาค่ะ
อ่ะเอาหมูยอ ไปโอ้ยหมูยอเขาให้เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
มาแอมเลยโหใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่มากได้ไหมนะ
ไม่สามารถไปด้วยกันได้เลยอ่ะใหญ่มากอ่ะ
คำหมูยอใหญ่มาก
เส้นเล็กนะแบบนี้เลยทุกคน
อืม ชิมบ้างสิ เลยไหม ถึงเครื่องเลยไหม
น้ำมันไปแบบคลุกคลีอยู่ในเส้นของเส้นเล็กอ่ะแล้วอร่อยมาก
หรอ ชิมสิ
หมูยอแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
เส้นเล็กกับหมูยอด้วย มาขอลองหน่อย ลองหน่อยนะคะ
อืมอร่อยมาก
ยำโอ้ยตำตำเส้นเล็ก
ตามเส้นแล้ว
หมูยอ
อืม
อืม
เนาะ
อืม
นัวเวอร์
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
มาเดี๋ยวขอใส่อันนี้ก่อน ขอโทษนะคุณผู้ชม
แม่อร่อยมากอ่ะ
ใส่ผักใส่อะไรก่อนกับแจ่วฮอนเนาะ
ใส่เลยแม่ขอผักแอมหน่อย อืม อร่อยมาก คืออร่อยทุกอย่างคืออร่อยจริงคือแบบว่าว้าวมากอ่ะ
อร่อยเลย
บอกเลยว่าร้านเนี้ยแนะนำเลยเขาเพิ่งเปิดใหม่ด้วยทุกคนค่ะคือแบบ ไม่ใช่เล่นๆนะอร่อยมาก อืม
ซุป
อยากชิมน้ำไอเนี่ยแจ่วฮอนอ่ะ
ชิมน้ำซุปซีเป็นยังไง
ใช่ชิมสิ น้ำซุปคือสีเข้มข้นมากทุกคน
ซุปอร่อย เอาเอาไอ้นั้นมาคนสีนั่นน่ะ
เออ
ไอเนี่ยจะได้ใส่หมูใส่อะไร
ซุป เข้มข้นมาก
ใช่ไหมเลิศเลิศเลยเนาะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยมาก
ใส่ใส่ลงไป
ถึงว่าเขาบอกว่าเมนูแนะนำเธอ
อันนี้เอาเอาออกยังไงคะ
<laughs> มันเป็นล็อกรหัสค่ะ
เจ๊แม่มาออกไม่ได้ ออกยังไงอ่ะ
ปากเอาซิ
เอาออกไม่ได้
คีบออกค่ะคุณหนู
อ๋อ
มาถ้าเราเอา
ไม่ได้เราต้องคีบออกคุณหนู
อ๋ออ๋ออ๋อเอามา
อ่ะเอานี้ตาก
อ๋อเอานี่ตักเหรอ อ๋อเดี๋ยวเขาเอาที่เก็บมาให้
เอาเอาที่คีบ
ก็งงว่าเอ๊ะใส่รหัสไว้งง
เขาล็อกรหัสไว้เขาไม่ให้ออก
อ๋อ
อืม
ก็ตาม
เธอแล้วเขาบอกว่าสี่เมนูแนะนำเนี่ยคือสมกับคำว่าเมนูแนะนำจริงๆเพราะอร่อยทุกเมนู
เพราะว่า
เออ อร่อยเลยอ่ะทุกเมนูเลยอ่ะ แจ่วฮอนก็คือ
แล้วความสดเขานะทุกคนเนี่ย
เราต้องให้ที่หนึ่งเนาะเพราะว่าแบบเรื่องรสชาติอ่ะเราอาจจะหาได้แบบทุกพื้นที่แต่เรื่องความสะอาดอ่ะไม่ใช่ทุกพื้นที่เราจะได้เนาะ
ทั่วไปเออ ไม่ใช่ทุกร้านที่จะทำได้แบบ
เอออันนี้คือสะอาดสดมาก
แต่ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเออร้านอื่นแบบไม่สะอาดนะหมายถึงว่า
อ่า
อันนี้ถ้วยน้ำซุปนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
หมายถึงว่าแบบ
ถ้วยเราก็จะเป็นน้ำซุป
สะอาดทุกร้าน แต่ต้องบอกว่า
อาจจะเป็นแบบต่างกัน
อืม
เออ
ต่างกันกรรมวิธีกรรมวิธี
อืม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่คือเซตจานเนาะที่นี่คือหรูมาก
จานหรูมาก
อุ้ยยังไม่ได้สั่งหมูสั่งอะไรเลย
นี่นี่เธอเอานี่คีบ
อ๋อเอางี้เหรอ
ลงเลย ได้ไหมนะ
คิดว่า
สงสารพี่สาวนะคะ
นี่นะ
เพราะปกติพวกเราเวลากินนะคะเราโฮลงไปเลย
วุบเลย
เราไม่เราไม่มีแบบทีละหนึ่งทีละสองนะคะ
เขาจะมีอ่าตัวแซลฮอนเขาจะมีเป็นสอง
สองชั้น
สองสองชุด
อ่าสองชุดอ่า
อืมจะมีเล็กกับใหญ่ทุกคน
อ่าฮะ
สั่งได้เลยแบบเล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ได้ตามชอบเลยเนาะ
คนข้างนอก ใส่หมดเลยไหม
เอาเลย
จะได้แบบปิดทีเดียว
อืม อร่อยมากจริงชอบอ่ะตำ
อะไรนะ
ตำเส้นเส้นเล็กอะอร่อยมาก
ชอบ ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ไม่น่าไอ้นี่ละกินยากจังเลยอ่ะ หรือเราไม่ถนัดหรอ
คือเขาว่าออกแบบมาเพื่อให้คนที่กินแบบ
เรา เราอาจจะแบบ
กินแบบน่ารัก
ไม่ไม่ถนัด
แต่เราตะกัดตะการไง
เราตะกะ
เราต้องการเทเลย อ่ะปิดไว้ก่อนไหม
เดี๋ยวให้มันหมด
อ่ะปิดไว้เอาหมดเลยเหรอโอเคอ่ะ
หมดเลย
เดี๋ยวเอาหมดเลยนะคะ เออมา แต่ทุกเมนูเขาว่าแซ่บถึงเครื่องมากทุกคนแบบรสชาติคือแซ่บถึงเครื่องแบบเลิศเลยอ่ะอ่ะเราปิดก่อนไหม
ใช่แม่ ปิดเลย
ปิดฝาให้มันเดือดก่อน อันนี้เหมือนที่พี่แหม่มพูดเลย คือมันแบบเผ็ดและทำให้เราตื่นเลยอะ
ใช่ไหม ตื่นเลยจากเมื่อกี้แบบสลืมสลือนี่ตื่นแล้ว
ตื่นจริง ตื่นเลย
ถูกต้องค่ะ
ขอชิมสิ ชิมไปแล้วแต่ขอชิมอีก
ชิมอีก
ระหว่างรอเนี่ยฮะแจ่วฮอนเดือดเรากินเมนูอื่นรอ ผมยังไม่ได้ชิม
พี่แมมผักกูดไอ้นี่ไอ้มันกรอบมากเลยเนาะ
อืม อ๋อ
อ๋อมันแบบกินแล้วแบบมันกรึบกรึบเลยอ่ะ
คือเป็นสูตรของเขาเลยลวกเสร็จน็อกน้ำแข็งเพื่อให้มันยังสดยัง
อืมกรอบมาก อืม
อืม อร่อย เดี๋ยวขอชิมไปนี้หน่อย ชิมน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนหน่อยว่าพี่แหม่มบอกว่าสูตรเด็ดเลย นะคะ
ตัวไหนพูดเลย
อืม
เนี่ยเหรอ
อันนี้ยิ่งเลยเธอ
นี่เลยปะ
น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนอร่อยมาก อืม
ไหน
อร่อยจริงแม่
ขออนุญาต
ตาโตอ่ะ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
จริงอร่อยมากแจ่วฮ้อนคือถึงอ่ะ อืม เลยไหม อืม ยังไง ยังรอก่อนค่ะ
สุกแล้ว
ยังยังไม่สุกนะคะ
สุกแล้วเธอดูสิเนี่ย
อืม น้ำจิ้มนี้ก็อร่อย
นี่ไง
เอออ่ะ อันนี้ตรงนี้ยังไม่สุกนะ
อ่ะเดี๋ยวฉันจะ
อ่ะลองชิมสิลองจิ้มสิ โอเคอ่ะปิดไว้ก่อน
สั่งยังอ่ะปิดเลยก่อน
อันนี้นะคะเดี๋ยวพี่เพชรนะคะจะ จิ้มดูนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะอันนี้เราสั่งเพิ่มเนาะ
มาแล้วเพิ่มเติม
สั่งเพิ่มเติมทุกคนค่ะอันนี้เป็น ปีกไก่ทอดนะคะเดี๋ยววางตรงนี้แล้วก่อนก็จะได้เห็นเนาะปีกไก่ทอด
อืม
อ๋อขอบคุณค่ะ เลิศเลยไหม เลย
อร่อยมาก
อร่อยจริงอร่อยมาก
เฮ้ยกินกับ ไอเนี้ยพอมันไปกับหมูอ่ะอร่อยมาก
น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยจริงอร่อยมากเธอ
อุ้ย เลิศเลยที่นี่
มา เดือดหรือยังนะอยากลองชิมเหมือนกันน่าจะเดือดแล้วมั้ง
เดือดแล้วเดือดแล้ว
ขอไว้นี่เนาะ
โอ้โห เขาให้ตักใส่นี่ปะ เริ่มเลย
อ่ะเริ่มสิ
หมูอย่างนี้เลยอ่ะ
เออทุกคน ขอตับแล้วกันตับ
ไม่มาถ่ายแกะมาถ่ายเย็นนี่ก่อนไหม
อืม
แกะมาถ่าย
อะไร
แกะไอ้มาถ่ายในหม้อแล้วเราจะกินกันแกะมาไอ้นี่ก่อน
โอเค
ไหนเอาฝามาปิด จะมาถ่ายไอ้นี่ก่อน
แกะกล้องมา
ถอดออกมาเลยยกมาทั้งขาก็ได้
เอายกมาทั้งขาเลย
เอาฝาปิดก่อน อินเสิร์ตไว้ไหมครับวันนี้ โอเคอ่ะ โอเคนะ ร้อน อ่ะมา เริ่มเลยนะคะหมูแบบนี่เลยอ่ะเนี่ยคุณผู้ชม ปรึ๊บ
เออไป
เฮ้ยเธอเอาไหนกระบวยมาตักน้ำให้หน่อยสิ
ไหนอ่ะเอามา
แอมกับผักนิดนึง
แอมด่วนนะคะ
ดูดิผักแบบเลิศๆเลย
อ่ะฉันกลัวลวกเอาเธอตัก อันนี้มาให้ฉัน
อ่ะอันนี้ตักไป
โอเคอ่ะ มานะคะทุกคนค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อ
กินข้าวน้ำกันเด้
เออกินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
อ
มาเด้อื
ฟ บ
เออนะ
ฟืบแจ่วฮอนแบบเลิศ
ขออันนี้หน่อย
ฉันชอบกินแบบใส่น้ำจิ้มลงไปเลยอ่ะ
หรอ
จริง
ฉันชอบแบบจิ้ม
เนี่ยฉันชอบกินแบบนี้
อ๋อชอบกินแบบว่าเป็นเหมือนแจ่วฮ้อนสำเร็จเลย
เนี่ย ฉันชอบอย่างนี้เลย
อ่ะเข้าใจเข้าใจ แต่ฉันชอบจิ้มคือชาบูชาบู
ใส่ลงไปเลยค่ะ มะนาวนี่กินกับอะไร
มะนาวบอกว่าถ้าเกิดเราชอบเปรี้ยวไงใส่กับน้ำจิ้ม
อ๋อ มา
ใครชอบเปรี้ยวเป็นพิเศษก็ใส่กับน้ำจิ้มได้เลย
อืม เริ่มเลย
นะคะ เป็นไงเอามาเรา ลองสิ มีตับไหมอยากลองตับมันนี่ไงตับ
ฟินมาก
อร่อยเลยเนาะ
แล้วตบกับผักแบบว่าอย่างเงี้ยตบกับผัก
อืม โอ้รสอ่ะ
อืมเธอมันจะยังไงล่ะ
รออ่ะฉันลองบ้างอันนี้ตับนะคะจิ้มเอาไปหนึ่งคำแอมแอมด้วยหนึ่งสองสามไป
ดูดิ
อืม
ดีมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก
สดชื่นเลยอ่ะ สดชื่นเลยเนาะ
อืม อืม
อืม เป็นแบบว่าเนี่ยเมื่อกี้แบบสลืมสลืออะได้แจ่วฮอนจากที่นี่ไปก็
อืม
ตื่นเลยค่ะ
ขยับพื้นที่หน่อยเธอน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากอืม
สูตรที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเด้อดูด้วย
โอ้อร่อยจริงอร่อยจริง พูดเลย
อืมอร่อยมาก อันนี้คือให้เลยอ่ะ
อืมอร่อยเนาะน้ำจิ้มเขาแบบ
มันแบบเขาเรียกว่าอะไรรสชาติเป็นยังไงนะน้ำจิ้ม
มันแบบนัว อร่อยมากคือถ้าใครกินแจ่วอยู่แล้วอาจจะรู้เลยว่าเออมันประมาณไหนเนาะรสชาติน้ำจิ้มแจ่วอันนี้เป็นรสชาติน้ำจิ้มแจ่วที่บอกว่ามันถึงอ่ะ อร่อยถึงอ่ะเลิศเลย
เนี่ยทุกคน
อืม
เห็นไหม
บายโชว์เลยพี่เพชร อืม นัวไม่หยุด
เรากินร้อนๆอ่ะเออมันยังไงล่ะ
อืม มันเลิศเลยแหละ
กินร้อนๆนะแอมอย่างเงี้ย
ขอหน่อยนะ กับเห็ดเข็มทองนะจ๊ะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะเลิศๆเลยนะคะ ไป
อร่อยมาก
อืม
อื
อร่อยเวอร์
อร่อยแบบ จะร้องไห้เลย
อร่อยลงให้ เหงื่อไหลแล้ว
เหงื่อแบบร้อนมาก
พอลองปีกไก่เขาหน่อย เธอมันมีแต่เมนูแซ่บๆกินไปก็คือใครอยากตื่นเหงื่อท่วมไปเลยนะ แซ่บแบบเผ็ดแซ่บเลยอ่ะเอามาลองไก่ที่ ปากถึงไหมนะ ได้ไหม
เดี๋ยวอย่าง
เดี๋ยวยกลองไก่นะคะอันนี้พี่เพชรสั่งเพิ่มมาเนาะ รสชาติเขาเป็นยังไง
เป็น
เอาไหมเนี่ยหยิบให้ไก่
เดี๋ยวก่อน
มายังเหรอ
ไปกินอันนี้ก่อน
เออรสไม่ move on จากแจ่วเลยทุกคน
ไม่โมอร่อยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้เดี๋ยวน้องหยกนะคะชิมก่อนนะคะ จิ้มหน่อยไก่เขาเป็นไง อืม อร่อยมาก นี่เขาทำอร่อยทุกอย่างเลยเนาะ เออ เป็นร้านอาหารที่แบบ ถูกต้องอ่ะ
ถึงไหม
ถูกเลยอ่ะ อืม
แนะนำเลยนะมาดามแหม่มนะจ๊ะ
แนะนำมาก มาดามแหม่มอร่อยมาก
ตรงข้ามตะวันงามนะอร่อยมาก่
ใช อืมขอหน่อย
อร่อยนะเนี่ยผักกูดเนี่ย ผักกูดเนี่ยรส
เอออร่อยหมดเลยอ่ะผักกูดก็อร่อย
รสจริง มันกรอบอ่ะ
มันกรอบอร่อยอ่ะ
อืม อืม
กัดเลยอ่ะ
อร่อยเลยอร่อยมาก
อืม รส รสเลยล่ะ นะครับ
กินสดๆก็อร่อยนะ
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยผักอะไรเขาสดหมดเลย
ร่วงมาละ
เนี่ยคนกรอบๆเลย
อืมไป ขออันนี้หน่อย
อืม
ผักกูดหน่อยผักกูด ไปนะคะทุกคนค่ะไปเลย อืม อืม
กรอบมาก
อืมแล้วรสชาติเขาต่างนะคือรส
คงความคงความ
รสชาติตำอ่ะก็จะเป็นแบบแซ่บๆนัวๆยำก็จะเป็นอีกรสหนึ่งเออคือต่างชัดเจนนะทุกคนค่ะ
เนาะ คือ อาหารอีสานอ่ะแน่นอนเลยว่า คือมันจะมีความโดดเด่นนะคะในเรื่องของรสชาติอยู่แล้ว
อืม ใช่
อย่างเงี้ยร้านไหนที่ ทำแล้วมันไม่ถึงอ่ะ
อืม
มันก็จะไม่อร่อย
ใช่ใช่เพราะว่าอีสานมันต้องแซ่บนัวเนาะอืม
แต่ที่นี่ แต่ที่นี่ทำถึง
อืม
ทำรสชาติที่นัวรสชาติโอเคมีความ
อืม
เอ่อคงความที่เป็นอีสานได้เอาไว้นะที่นี่ต้องบอกเลยว่า
ใช่
ต้องต้องขอบคุณก่อนที่ที่เขามาได้เปิดร้านอาหารอีสานตรงนี้นะคะแล้วก็ทำให้มันมีอาหารอีสานได้แบบ
ใช่ ที่มันถึงเครื่องจริงๆอ่ะอืม
โดยแท้ที่ได้กินจริงๆค่ะ ส่วนประกอบอาหารของเขาก็คือจะมีเรื่องของตัว อีสานบ้านเราเลยนะคุณผู้ชมจ๋า
อืม ไม่รู้จะกินไหนก่อนดีอร่อยไปหมด
ใครผ่านไปผ่านมานะแวะด้วยมานำแหม่มนะคะ
แวะเลยนะทุกคน อืม แวะได้เลย
ปีกไก่หน่อยสิ
อ่ะปีกไก่ลองชิม
เป็นอย่างไร
อืม
ปีกไก่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีกดูดิ
เออเห็นไหมแซ่บแซ่บ
อืมอ่ะมือเลยละกัน
มือเลยคุณแม่
เริ่มเลย อืม
เลยไหม เขามีน้ำจิ้มไก่ด้วยนะ
โอ้ยอร่อยมาก
น้ำจิ้มเขา
เขาเขาไอ้นั่นปะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร
เขาหมักมา
หมากเหรอ
ใช่ นะคะไปนะคะเรา ไปจ้า
อืมอร่อยเลย
อืม
อืม
ชอบตำเส้นเล็กมากอร่อยอ่ะ
ร้อนนอนอ่ะอร่อยเลย
เนาะ อืม
อาหารทุกอย่างร้อนหมด
อืมสดสดร้อนร้อนๆอืม
อืมแล้วสะอาด
อร่อยมาก
นะคะ สดสะอาด
อืม สดชื่นมาก อืม ยอดเลยแหละ
แบบนี้แบบ
วันนี้คุ้มไหมคุ้มมาก
คุ้มมาก
คุ้มมากนะที่ได้มากินแบบโอ้โห เพราะว่าร้านเขาว่าดูหรูแบบว่า
มีความแอมกับผักอันนี้นิดนึงดีกว่า
โอ้ ไม่นึกเลยว่าร้านที่ดูแบบหรูๆนะจะทำอาหารอีสานถึง
จริง
ถึงแบบนี้อ่ะ
โอ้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  เนี่ยนะ
อืม
อืม เธอเขาโรยใบมะกรูดทอดกับ
หรอเลยไหม
กระเทียมมาด้วย
อืม เลยเนาะ
อืมดีมาก
อืม
ต้องให้เลยนะที่นี่ ต้องให้เลย
ใครอยากกินก็ตามเรามาได้เลย นะคะ
พี่แม่เปิดเปิดปิดยังไงคะ
อ๋อเปิดตั้งแต่สิบโมงตอนนี้ปิดสองทุ่มค่ะแล้วก็จะขยายเวลาเป็นสี่ทุ่มไปเลย
อ่านะตอนนี้พี่แหม่มบอกว่าเปิด สิบโมง
อืม
ปิด สองทุ่ม แต่จะขยายเวลาเป็น สี่ทุ่มเนาะเออยังไงก็ติดตามกันได้เนาะ
ทุกวันเปิดทุกวันนะคะ
เปิดทุกวัน
อ๋อไม่มีวันหยุดเลยทุกคน
วัน
เปิดทุกวันนะ เออนะคะใครอยากกินก็ตามเรามาได้นะคะพี่กับพี่เพชรบอกแล้วเนาะ
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วก็ขอฝากนะคะเจริญสุขโฮมพลัสของเราไว้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ฝากร้านเจริญสุขโฮมพลัสด้วยนะคะทุกคนค่ะอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งบ้านเนาะอิฐหินปูนทรายนะโต๊ะเต๊ะใครจะทำร้านอาหารแบบนี้เนาะอยากจะเปิดร้านก็มาซื้อนะคะวัสดุต่างๆที่ร้านเจริญสุขโฮมพลัสของเราได้เลยค่ะ
อืม ต้อง ใช่แล้วนะคะ อี พีนี้ค่ะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะวันนี้ขอตัวไปกินแซ่บๆก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
อืมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ไปเรากินกินกินดีกว่าให้หมดเลยโอ้ตายเลยเยอะมากนะคะ